ฮะ
ไปดีกว่า มีใครคนวะ
เจ้าเอาอะไรมายืนยันว่าข้าได้สิ่งที่เจ้าคนออกไว้เมื่อกี้นี้
ไอ้วันเพ็ญด้วยนี่ว่าทุกคน เจอไหม หลังต้นไม้นะทุกคน
ไม่มีแล้วข้าจะไปจ้างลูกน้องได้อย่างไร ข้าทำคนเดียวไม่ได้ เอากำลังเพิ่มอีกห้าคน มึงหลอกล่อมึงรักมึงลับแน่
อะไรของพวกมันนะทุกคน
เฮ้ย มันเป็นใคร
เจอผมแล้ว เจอผมแล้วทุกคน
คนของเจ้าหรือเปล่า
มันมันหลอกพวกท่านอยู่
กูทำงานกูได้ของกูได้ กูได้เงินกูทำหมดกูไม่เกี่ยว
มัน มันไม่มีหรอกมันหลอก
เป็นคนดีมันยาก กูมึงจะไม่จะบอกไปฮะ
เอาไปไปทุกคนหนีไปดีกว่า มันกำลังตามผมมาเร็วไปทุกคนไปพบกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนก็ทุกคนครับตอนนี้ผมเดินเข้ามาในป่าได้สักพักใหญ่ๆแล้วก็วันนี้ผมเนี่ยจะไปหาน้องใบนะซึ่งครั้งก่อนเนี่ยผมไปเจอมาอยู่กันสองคนกับคนป่าคนหนึ่งนะซึ่งคนป่าคนนั้นก็คอยช่วยเหลือดูแลนะทุกคนก็วันนี้ก็เตรียมของมาเล็กๆน้อยๆให้เขาได้กินกันนะ ก็ ผมจะมาบอกข่าวให้เขาทราบนะว่าเดี๋ยวจะหาที่อยู่ใหม่ให้เขานะซึ่ง เหมือนผมจะเจอที่อยู่อยู่ที่หนึ่งนะแต่ผมยังไม่บอกให้พวกพี่ๆไปลุ้นกันเองว่าจะคือที่ตรงไหนนะครับทุกคนไปก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนไปแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วเดินทางไปที่ตรงนั้นกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเองก็ เดิน มาอีกสักพักละ นะ ก็ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย น้องสองคนนั้นจะอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้ามาเยี่ยมหาน้องนานละ จริงๆผม ไปปรึกษาพวกพี่แฝดแล้วนะว่าเรื่องที่พักน้องตรงนั้นน่ะเขาบอกว่าไม่ปลอดภัยนะไม่อยากสร้าง เดี๋ยวมันจะดูแบบมีพวกคนไม่ดีเนี่ยมา เอาที่อยู่ตรงนั้นไป ยึด ครองเป็นของตัวเองนะ อาจจะมีพวกโจรมาหลบกบดานก็ได้นะก็เลยไม่ขอสร้าง ปรึกษากับพวกพี่แฝดไปละ ก็ ก็เป็นคำตอบที่ถือว่าโอเคดีนะทุกคน เดี๋ยวก็จะไปบอก น้องสองคนนั้นให้ รับรู้ด้วยนะ ว่าเดี๋ยว ไม่ทำที่พักตรงนี้ให้ แต่จะให้ไปอยู่ที่พักที่หนึ่งนะ โอเคทุกคน กล้องเบลอๆหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดสักครู่นะ โอเคทุกคน ผมว่าผมเปิดกล้องหลังดีกว่า กล้องหน้าผมรู้สึกว่ามันจะมองๆยังไงไม่รู้นะ โอเคไปทุกคนเดินทางกัน เปิดกล้องหลังดีกว่า โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมเปิดกล้องหลังแล้วนะ อ๋อ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรเนี่ยดังขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะตอนนี้ อืม ก็ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ ผมไม่ไปดูดีกว่า ไม่อยากจะเสียเวลาละ ผมขอไปตามทางของผม ซึ่งเป็นธุระของผมดีกว่านะครับทุกคน รกมากๆเลยทุกคนผมมาทางนี้ ปึ๊บ คน นี่เห็ดหน่อมไอเออเห็ดไผ่ก็สามารถกินได้นะครับทุกคนเนี่ย ผลไม้หรือเปล่าทุกคนหรือว่าเป็นพวก อันนี้ที่อยู่ในป่านะ สมุนไพร หรือเปล่า นะครับ เสียงอะไรวะ ไก่ป่าหรือเปล่าทุกคน เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะ ไป โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้พบกันตอนที่ผมไปถึงดีกว่านะ ตอนนี้ขอรีบก่อน รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลย ถ่ายไปด้วยพูดไปด้วยนะนะ เดี๋ยว ไปถึงที่ตรงนั้นจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ไป ครับทุกคน ตอนนี้ก็ ผมเนี่ยรู้สึกเหนื่อย ก็เลยขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะ ซึ่ง ผมเนี่ย จะนั่งพักตรงนี้ไปเรื่อยๆก่อน นะ บวกกับอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยตอนนี้ ผมเองก็ เดินต่อยังไม่ไหว ก็เลยขอนั่งพักก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักสักครู่หนึ่งนะครับ ดูจากสีหน้าก็รู้แล้วนะว่าร้อนกับเหนื่อยแค่ไหน เสียงอะไรวะ คนได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมาไหม เริ่มมีการพูดคุยกันแล้วนะครับทุกคน เสียงมันดังมาจากไหนวะ ดีนะทุกคนที่ผมเอาอาวุธออกมาอยู่ตลอดเวลา เสียงใครไม่รู้นะ โอเคทุกคน เสียงมันเงียบหายไปแล้วนะ โอเคทุกคน จะเดินทางกันไปต่อเลยนะ นั่งพักเสร็จละ คงจะอยู่ที่นี่นานไม่ได้กับเสียงที่ผมได้ยินนะตอนเมื่อสักครู่นะ โอเคทุกคนไป ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินทางมาแล้วนะ ก็อีกไม่ไกลละทุกคน ก็จะถึงที่ของน้องใบ้กับคนป่าแล้วนะ ซึ่งก่อนที่ผมจะมาถึงจุดตรงนี้ได้เนี่ย ผมก็ได้ยินอะไรแปลกๆไม่รู้นะ มาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะมาถึงจุดตรงนี้ แต่ช่วงนั้นยังไม่ได้เปิดคลิปนะ ผมก็เลยเริ่มเปิดคลิปต่อเลย ผมกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายขึ้นกับผมหรือเปล่านะ โอเคทุกคน เดินมาก็ไม่เจออะไรเลยนะทุกคน เสียงก็ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ครับทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยกล้องผมหยุดไปนะ มันอาจจะร้อนหรือเปล่านะครับ ก็เหมือนผมจะได้ยินเหมือนมีคนตะโกนเรียกหากันแบบไกลมากๆเลยนะ หลงป่ากันหรือเปล่าทุกคนนะครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็จะไปถึงจุดที่น้องใบอยู่แล้วนะครับทุกคน บรรยากาศเปลี่ยนไปเลยนะครับทุกคน หลังจากที่เมื่อสักครู่หรือก่อนที่ผมจะเดินถึงจุดตรงนี้เนี่ย มันแดดแรงมากๆเลยนะ ตะโกนเรียกกันอีกแล้วทุกคน ดูได้ยินไหม เสียงน่าจะหลงป่ากันหรือเปล่า แล้วตะโกนเรียกหากันนะครับ ทุกคนครับ ตะโกนเรียกกันไม่หยุดเลยนะ โอเค ทุกคน เดี๋ยว ผมก็จะถ่ายยาวๆไปเลยนะ อะไรวะ ทุกคน รอยเท้าตัวอะไรไม่รู้นะเนี่ย เจอไหม นี่ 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 เยอะมากๆเลย ยาวไปยันนู่นเลย อาจจะเป็นหมูป่าหรือเปล่าทุกคน นะ เนี่ย เดินลงไปตามช่องทางเนี่ยทุกคน ผมว่าที่นี่มีสัตว์ป่าแน่ๆเลยทุกคน เพราะรอยเท้ามันมาจากฝั่งนู้นนะเมื่อสักครู่เนี่ย แล้วก็เดินลงไปข้างล่าง น่าจะลงไปหาน้ำกินนะ เฮ้ย เสียงอะไรอีกวะ โอเคทุกคน รีบเดินทางกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เสียเวลามามากพอละ เจอเสียงอะไรก็จะตามหาอย่างเดียวผมเนี่ยไปทุกคน ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ โอเคทุกคนไป อะไรวะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหม ตรงข้างหลังนู้นนะ เดี๋ยวผมขอรีบเข้าไปดูใกล้ๆก่อนดีกว่านะ ถ้าเจอผมจะรีบถ่ายให้ดูเลยนะ มันเสียงอะไรไม่รู้นะ แวบๆเมื่อกี้นะ ไม่ใช่เสียงทุกคนขออภัย อะไรไม่รู้นะ แวบๆหลังหินเมื่อสักครู่นะ หินลูกนั้นอะทุกคน โอเคไป โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ ไปดูจุดที่ผม เจออะไรแวบๆแล้ว ผมก็ไม่เจอนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวไปหา น้องใบก่อนเลย ตอนนี้อยู่จุดตรงข้างบนละ เดี๋ยวขอดูข้างบนบริเวณนี้ก่อนนะ แต่ที่ผมเข้ามาเนี่ย ปกติมันจะได้ยินเสียงอะไรนะ แต่นี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทุกคน นี่ก็ถึงน้ำตกแล้วนะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ เพราะว่าเหมือนหินลูกเนี้ยจะสูงมากๆ ก็ไม่เห็นมีใครเลยทุกคน
จะให้ข้าช่วยยังไง
เฮ้ย หรือ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนใครวะนั่นน่ะ เจอไหม
ข้าอย่างนี้เจ้าเหรอ ฮะ
ไปก่อนดีกว่าทุกคน มีใครคนวะ
เจ้าเอาอะไรมายืนยันเพราะข้าได้ถึงเจ้าคนเอาไว้เมื่อสักกี้นี้
เฮ้ย ไอ้วันเพ็ญด้วยนี่หว่าทุกคน เจอไหม หลังต้นไม้นะทุกคน ที่แอบอยู่ข้างบนนะทุกคน
บอกข้ามาสิ การที่ข้าจะเข้าไปช่วยเหลือ หัวเจ้า ข้าต้องเสีย ลูกน้องข้าอีกสองคน ต้องเสี่ยงชีวิตมารู้ไหม โอ้ที่ข้าทำได้อะ
รู้สึกว่ามันจะไล่
มันต้องคู่กับการเสี่ยงของข้า
น้องใบ้สองคนนี้ไปที่อื่นทุกคน
ไอ้ไม้
น้องใบ้กับคนที่ดูแลน้องใบ้นะ
นายอยากของขอให้ข้าดู จะต้องมีการมัดจำ
หมดแรง
ลูกหนึ่งก็ยังดี
หรือไอ้วันเพ็ญมันจะจ้างพวกคนฝีมือดีๆอย่างนี้ไปช่วยเหลือผัวออกมาทุกคน
ข้าทำแน่ ไม่มีแล้วข้าจะไปจ้างลูกน้องได้อย่างไร ข้าทำคนเดียวไม่ได้ ทางกำลังเพิ่มอีกห้าคน เพื่อหลอกล่อพวกอารักษ์มึงลักแน่
อะไรของพวกมันนะทุกคน
เก็บมันทีละคน แล้วก็ไปช่วยผัวของเจ้าออกมาจากคุกใต้ดิน ข้า เคยอยู่ในนั้นมาก่อน เคยโดนขังไว้ จนข้าพ้นโทษ
สรุปมันก็เคยถูกคนเมืองลับแลจับไว้นะไอ้โจรคนนี้
ข้า รู้ทางเข้าออกในนั้น ทุกทาง เชื่อข้า
เหมือนจะว่าจ้างอะไรสักอย่างนะนางวันเพ็ญเนี่ย
เจ้า ไป เอามาให้ข้าที่นี่ ข้าจะรอที่นี่ มัดจำครึ่งหนึ่ง แล้วข้าจะหาคนมา
มีคนอยู่ข้างบนทุกคนเห็นไหม
พอเสร็จงานนี้
เห็นแล้ว ให้มันเจอ
เจ้า ข้า หมดไม่อย่างนั้น ข้าจะจำเจ้า เมียข้าทันที
อืมทุกคนได้ยินไหม
ไปไหม
ถ้าไอ้วันเพ็ญไม่ยอม
ครับ
เอา ส่วนที่เหลือที่มันมัดจำมานะ
เจ้า ชื่ออะไร วันเพชร
ไอ้วันเพ็ญจะถูก
หัวเจ้าคือไอ้เพชร
มันจับทำผัว
ที่ข้าต้องช่วยใช่ไหม
นะถ้ามัน ไม่ทำตามที่
ตามนี้
มันบอกไว้กับชายผู้นี้นะทุกคน
ไปเอาของมาให้ข้า ครึ่งราคา เข้าใจไหม เฮ้ย มันเป็นใคร
เจอผมแล้ว เจอผมแล้วทุกคน
คนของเจ้าหรือเปล่า เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
คุณ อย่าอย่าไปเชื่อใจมันมันหลอกใช้พวกคุณ
ใคร
ผมรู้จักกับมันดี มันชื่อวันเพ็ญผมรู้
แล้วยังไง
อย่าไปเชื่อมันมันหลอกพวกท่านอยู่
กูทำงานกูได้ของกูได้ กูได้เงินกูทั้งหมดกูไม่เกี่ยว
มัน มันไม่มีหรอกมันหลอก
เป็นคนดีมันยาก มึงก็เป็นคนชั่วมึงก็ไป
มันหลอกอย่าไปเชื่อมัน
มึง มึงจะไม่จะบอกไปฮะ
เอาไปไปทุกคนหนีไปดีกว่า มันกำลังตามผมมาเร็วไปทุกคนไปพบกันคลิปหน้าทุกคนไปไปสวัสดีครับทุกคน เออตามมาผมไม่หยุดเลยไป